คะใช่บ้านอาจารย์อ๊อดหรือเปล่าคะ
ครับ สวัสดีครับเนี่ยแหละบ้านอาจารย์อ๊อดครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ พวกหนูเป็นนิสิตจากมหาลัยบูรพานะคะ วันนี้จะมาขออนุญาตอาจารย์สัมภาษณ์เกี่ยวกับหนังสติ๊กอะค่ะ
ได้ครับได้ครับ เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์อ๊อดนะคะ ให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ผมอาจารย์อ๊อดหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าอาจารย์อ๊อดหนังสติ๊กบางพระนะครับ ผมก็มีหน้าที่ผลิตด้ามหนังสติ๊กทั่วไป
ค่ะ ให้อาจารย์อ๊อดนะคะ พูดถึงประวัติของชมรมหนังสติ๊กนะคะ ว่าทำไมถึงมีชมรมนี้ขึ้นมาก่อตั้งตอนไหน
ตอนนี้อันนี้เรามันมีเล่นตั้ง นานแล้วอ่ะเป็นพันๆปีแล้ว แต่ทีนี้เราโตมาเราก็อยู่การเลี้ยงควายมั่งยิงนกตกปลาอะไรเงี้ยเราก็ทำมายิงเล่นอยู่ตลอด
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราหันมาทำเป็น เกมกีฬา
ค่ะ
เกมกีฬาเพื่อเอาไปแข่งขันในด้านของ ออกกำลังกาย มันมีประโยชน์อย่างด้ามหนังติ๊กอย่างเงี้ยหยิบมาดูอันนึง มันมี การออกกำลังได้กายได้ เพราะว่า
อืมใช้ส่วนแขน
ผู้หญิงคนแก่หรือเด็ก จะยืดมันจะได้ข้อแขนได้กำลังกายข้อแขน แล้วก็ มันก็มีข้อดีคือไม้เนี่ยมันเป็นไม้ที่เป็นไม้มงคล
ค่ะ
ทุกชนิด แล้วเขาจะเอาไปเก็บไว้ตามบ้าน
ค่ะ
มันก็เป็นมงคลแก่บ้าน
ค่ะให้อาจารย์อ๊อดนะคะบอกความสำคัญของหนังสติ๊กหน่อย
ก็อันนี้มันเราเริ่มแรกเลยดีกว่า คือเริ่มแรกอ่ะเราก็เป็นเด็ก เราก็ เอามาเล่นเล่นเล่นกันแต่นี้พอ ทำกันมาหลายๆคนรวมกลุ่มกันแล้วทีนี้เราคิดกันว่าทำยังไงถึงจะเป็นสินค้าได้
ค่ะ
เราเลยเริ่มผลิตทำออกมาแล้วก็ไปเข้า เป็นประกวดเป็นสินค้าโอท็อประดับห้าดาวแล้วก็ได้ได้ไปขายแถวเมืองทองธานี
อ๋อ
แล้วก็มีรายการมาติดต่อให้ไปถ่ายทำแบบ อะไรอะคือ แข่งขันอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ แล้ววัสดุอุปกรณ์ที่ใช้อะค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็ก็มีมีดมีสิ่วมีฝานเลื่อยอะไรพวกนี้ครับแล้วก็กระดาษทราย
ค่ะ
คือคือตรงนี้มันเป็นงาน handmade แล้วมันจะเป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถุงแป้งก็มาอยู่ที่สถานที่ผลิตด้ามหนังสติ๊กค่ะที่เห็นนะคะก็จะเป็น
เราเห็นว่ามันเป็นด้ามหนังสติ๊กเด็กๆแต่รายได้มันเยอะนะ
อุปกรณ์ อันนี้เรียกเขียงนะคะไว้สำหรับวางไม้นี่คือบุ้งสำหรับถูด้ามหนังถูไม้ให้เป็นด้ามหนังสติ๊กค่ะและนี่ก็คือมีดค่ะที่ใช้ฟันไม้ค่ะ
เนี่ยรายได้เยอะ มีคนมาซื้อทุกวัน แล้วเราไม่ต้องไปวิ่งขายด้วย เขาส่งมาเขาถามมาเรามีอย่างนี้ไหมเราถ่ายรูปให้ดูส่งไปดูเขาสั่งมาแบบนี้นะเราก็
ตรงที่ถุงแป้งนั่งอยู่นะคะก็จะเป็นที่ที่คุณ ที่อาจารย์อาจารย์อ๊อดนะคะ
เขาโอนเงินเข้าบัญชี
นั่งนั่งผลิต
โอนเงินเข้าบัญชีแล้วมีค่าส่ง
แบบสถานที่จริงเลยค่ะ
เราไม่ต้องเสียค่าส่งเดียว
ค่ะ
ค่ะที่บอกว่ามีชื่อของหนังสติ๊กแต่ละอันนี่เอาชื่อตั้งชื่อจากอะไรคะ
เราเราเราตั้งขึ้นมาเองครับเราตั้งขึ้นมาเองอย่างอันนี้ก็ มันจะเป็นค่อมกลม รูปทรงเขาจะแบบโค้งค่อมอยู่ข้างหลัง ด้ามเขาจะกลม
อันนี้เหมือน
เล็บเหยี่ยวครับเล็บเหยี่ยว คือเราออกแบบมาจากนก
อ๋อ
เราเห็นนกตามทุ่งนาอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เอามาดีไซน์ออกความคิดว่าจะทำแบบไหน เราก็ออกแบบมาอย่างเนี้ย มันจะเป็นคล้ายๆเล็บเหยี่ยวมันก็ จะทำออกแบบมามีใช้จับสามนิ้ว วิธีจับมันจะมีวิธีจับนะเราจะจะไม่จับอย่างนี้คือจับอย่างเงี้ยไม่ถนัด
อ๋อ
จับอย่างนี้ไม่ถนัดต้องจับสามนิ้วกลางนางก้อย แล้วนิ้วชี้เกี่ยวนิ้วโป้งยันเวลาเรายืดเนี่ยจับแล้วมือจะไม่สั่น ถ้าเราจับอย่างนี้มือจะสั่น จะไม่ถนัด
อืม
มันจะมีวิธีการยิง การท่ายืนของการยิงยืดยางยังไง
ค่ะ
ปล่อยยางแบบไหน มันมีหลายอย่าง มันต้องเรียนรู้ต้องค่อยศึกศึกษาไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าถ้าเราหยิบมาเลยแล้วยิงเลยเนี่ยมันยิงไม่แม่น เพราะมันต้องเรียนรู้การ การยิงแล้วก็มาเรียนรู้การฝึก ผูกยาง
อ๋อ
เพราะยางพวกนี้มันจะสปริงดีกว่ายางแผ่นๆทั่วไป เพราะยางนี้ถ้าเราทำขึ้นมาแล้วมันจูนค่าได้ซ้ายขวามันจะต้องเท่ากัน ถ้ามันไม่เท่ากันแล้วมันจะออกไปซ้ายมั่งไปขวามั่งถ้าเราจูนแล้วมันจะตรงมันจะออกไปแนวตรงเลย จะยิงโดนศูนย์เป้าที่แม่นที่สุด
อ๋อ ค่ะแล้วราคาในแต่ละอัน
ราคาแต่ละอันมันจะไม่เท่ากันมันมีตั้งแต่สี่ร้อยขึ้นไปอย่างเงี้ยอันเนี้ย้สี่ร้อยบาท
โอ อืม
ส่วนอันนี้รูปลักษณ์มันจะยากขึ้นมาก็ เป็นพันพันสาม
อ๋อค่ะ
แล้วแต่ไม้ด้วยอย่างอย่างนี้เป็นไม้ประดู่ก็จะถูก
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นไม้พยุงหรือแก่นมะขามนี่ก็ค่อนข้างจะแพงหรือไม้งิ้วดำไม้เสาดำ อย่างนี้จะแพงขึ้น
อันนี้ทำจากไม้อะไร
อันนี้ไม้ประดู่ครับ
โห
ค่ะแล้วปัจจุบันยังมีการแข่งขันอยู่ไหม
ก็ก็มีครับแต่ตอนนี้ยังมีไม่ได้เพราะว่าติด ในหลวงท่าน
อ๋อ
เสียอยู่ ยังไม่พ้น
ค่ะ แล้วคนที่ซื้อไปอ่ะส่วนมากเขาไปทำอะไรคะ
ส่วนมากเขา จะเอาไปสะสมมากกว่า จะไปใส่ตู้แล้วไว้โชว์ว่า ครั้งหนึ่งเขาได้มา ซื้อด้ามหนังติ๊กไปเนี่ยมันมันจะไม่มีแล้วว่าคนทำจะไม่มีแล้วตอนนี้ ตอนนี้บางพระเหลือผมคนเดียว
อ๋อค่ะ
ทั้งจังหวัดเลยก็ว่าได้ จะเหลือคนเดียวแล้วที่ทำแบบเนี้ย แต่ทั่วไปอาจจะมีแบบทรงธรรมดาเป็นไม้มะขามสองง่ามขึ้นมาอย่างเงี้ย เยอะอย่างนั้นนะแต่อย่างทำรูปลักษณ์อย่างเงี้ยจะน้อย
ค่ะ
ค่ะแล้วใช้เวลานานแค่ไหนในการทำอะ
ก็อันนึงก็ทำหนึ่งวันนะครับ แต่ถ้าจะให้นานวันนี้ตอนตอนฝ่ามันจะเสร็จขั้นตอนมันต้องมาเคลือบ ฝ่าอันนี้จะแห้งฝ่าจะผูกยางเสร็จก็ฝ่าจะใช้งานได้ก็ประมาณสักสามวัน ถึงจะใช้งานได้ ต้องให้มันแห้งจริงๆถ้าไม่แห้งเราไปจับเนี่ยมันก็จะเป็นรอยจะไม่สวย
ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกของหนังสติ๊ก
ใช่ครับ
อันนี้ทำจากอะไรคะ
ดินเหนียวก็หรือหรือดินโคกอ่ะดินจอมปลวกอ่ะ
แข็งมากเลย
แข็งครับเพราะในนี้อันนี้จะต้องเอามาเอามาตำก่อน
ค่ะ
มาตำให้เนื้อมันเข้ากันให้มันละเอียด แล้วเราก็เอามาตวง ตวงเสร็จแล้วก็จะเอามาปั้นแล้วก็เอาไปตากลมจะไม่ตากแดดนะถ้าตากแดดมันจะกรอบน้ำหนักมันจะใช้ไม่ได้มันจะเบา ต้องตากลมน้ำหนักจะพอดี
หนังสติ๊กนี่สามารถใช้ก้อนหินยิงได้ไหมคะ
อ๋อก้อนหินเนี่ยยิงไม่ได้ครับอันนี้มันมีเอฟเฟกต์มากเลยก้อนหินเนี่ยมันอันตรายกับตัวผู้ยิง คือผู้ยิงเนี่ยยิงไปโดนสิ่งที่วัตถุที่แข็งแข็งนะหรือต้นไม้หรือ หรือกำแพงอย่างเงี้ยหรือก้อนเหล็กอะไรเงี้ยมันจะสะท้อนกลับมาหาผู้ยิง ซึ่งที่เป็นอันตรายมากที่สุดคือ ยิงยิงจริงๆแล้วต้องใช้ ลูกดินเท่านั้น ลูกดินที่ปั้นขึ้นมาเป็นดินเหนียว ถ้ายิงไปปุ๊บเนี่ยไปโดนเอฟเฟกต์ตรงที่มันแข็งแรงอ่ะมันจะแตกแล้วร่วงตรงนั้นเลยจะไม่สะท้อนกลับมาหาผู้ยิง
อืม คุณลุงเคยเข้าร่วมการแข่งขันอะไรบ้าง
ก็แข่งแข่งทั่วไปอะครับตามงานวัดมั่ง หรือไปออกรายการอะไรเงี้ยเขาจะมาเชิญเราไปทำ
อ๋อ ค่ะ
กติกาการแข่งขันเนี่ยมันจะมีแผ่นเพจที่ทำขึ้นมาเป็นเป้านะเป้าการแข่งขันเนี่ยมันจะมี เพจหนึ่งก็จะมีห้าเป้า ก็เรายิงล้มหนึ่งล้มสองล้มสามล้มสี่ล้มห้า ก็จะได้เข้ารอบ กรรมการจะให้ลูกเจ็ดลูก คือซ้อมก่อนสองลูก แล้วเหลืออีกห้าลูกคุณจะยิงผิดไม่ได้ต้องยิงเป้าให้ล้มให้หมดห้าเป้าถึงจะได้เข้ารอบต่อไปก็ จะไปแข่งเป้าที่สองอีก เป้าที่สองก็จะให้อีกห้าลูกแต่นี้คุณจะไม่มีซ้อมแล้วคุณจะต้องยิงไล่ไปเรื่อยเลย ไล่ให้โดนห้าเป้าถึงจะได้เข้ารอบไปอีกต่อไป พอไปถึงเป้าที่สาม แต่นี้เขาก็ให้ห้าลูกเหมือนกันแต่ระยะมันจะไกลขึ้น ระยะแรกมันจะสิบเมตรแล้วก็มา สิบสองเมตรระยะระยะ ที่ต่อไปเป้าที่สามก็จะเป็นสิบสองเมตรเหมือนกันแต่ตอนนี้อาจจะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมาเพราะหลายคนจะ ยิงเท่ากันแล้วก็จะไปหาคัดเลือกเอาหนึ่งเดียวเท่านั้นถึงจะได้ที่หนึ่ง
ค่ะตอนนี้คุณลุงเคยได้รางวัลอะไรมาแล้วบ้างคะ
ก็ได้หลายหลายอย่างครับมีถ้วยรางวัลหลายอย่างแต่ตอนนี้ก็ ที่เหลือเหลืออยู่ก็เก็บไว้แค่นี้ครับ
โอ้ อันนี้อันนี้เป็น
ประ
รางวัลที่สองอ๋อค่ะ
ประเภททีมครับประเภททีม
อันนี้เป็นงานประเพณีกองข้าวเมืองพัทยานะคะได้รางวัลชนะเลิศอันดับสองค่ะ
อันนี้เป็นการแข่งขัน เรือยาวพระราชทานนะคะได้ประเภททีมชาย รองรองรางวัลชนะเลิศยิงหนังสติ๊กค่ะอันนี้เป็นรางวัลชนะเลิศเลย
โอ้ส่วนอันนี้จะเป็นรองชนะเลิศอันดับสองนะคะประเภททีมงานประเพณีกองข้าวเมืองเมืองพัทยาเหมือนกันค่ะ ถือว่ามีรางวัลการันตีหลายรางวัลเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งที่ยอดมากๆเลยนะคะ ค่ะต่อไปก็อยากให้อาจารย์สอนวิธีการยิงหนังสติ๊กนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปตรงที่ซ้อม
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ซ้อมแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราจะเริ่มสอนกันว่าวิธีการยืนยืนยังไง
ค่ะ
ถึงจะถูกวิธีการยืนของเราก็ก้าวเท้าเท้าเท้าขวาออกไปให้ให้ได้สี่สิบห้า เหมือนการยิงธนูเป๊ะเลย
ค่ะ
แล้ว การจับเราจับกลางนางก้อย กลางนางก้อย
แล้วก็
อ่านิ้วชี้เราจะเกี่ยวไว้ด้านบนของเขา แล้วก็นิ้วโป้งเราจะยันเราจะจับท่านี้ แล้วเอียงออกมาสี่สิบห้านิดๆมันจะได้ศูนย์ของมันไงเวลาเรายืดยางมาเราต้องดูยางก่อนนะ
ค่ะ
สมมุติเราจับยางขึ้นมาเนี่ย เราต้องดูยาง ไม่ให้ยางมันเป็นเกลียวอ่ะ
อ๋อ
ถ้ายางมันเป็นเกลียวมันจะสะบัด ลูกมันจะไปซ้ายไปขวามันจะไม่ตรง อันนี้เราลองยืดดู เราลองยืดดู เราลองยืดดูก่อนแล้วเราก็ ยืดมือข้อมือไปข้างหน้าแล้วคว่ำมือลงไปนิดๆคว่ำมือลงไปนิดๆอ่าเราคว่ำมือลงไปนิดๆแล้วลองปล่อยแล้วโน้มมือไปข้างหน้าอย่างเงี้ย ข้อมือมันจะต้องไปหมดเลย
อ๋อ
ข้อมือจะไปหมดเลย มันจะตรงไปข้างหน้าเลยข้อมือเราอะ ถ้า ถ้าเราไม่คว่ำข้อมือลงไป ลูกที่ใส่อะมันแรงเท่ากับไม้หน้าสาม
โอ้
เอาไม้หน้าสามฟาดกับทิ้งอ่ะ นั่นแรงแบบนั้นเลยมันจะโดนแถวเนี้ย
อืมค่ะ
หักทันทีเลยความแรงของมันจะหักทันทีเลย แล้วเราก็ลอง ลองยืดดูแล้วก็ลองเล็งไปที่เป้า แล้วก็ปล่อยลูกไปอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยมันจะดังเป้งจะเล้าใจมากเลย
โอ้ โห ค่ะ
ต้องลองดูลองปล่อยลูกดูก็ได้อะ ลองดูก็ได้ หน้าอย่างนั้นแหละถูกต้องเลยถูกต้องเลย <laughs>
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์อ๊อดมากนะคะค่ะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับหนังสติ๊กพวกเราในวันนี้ค่ะ
ครับครับครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เรียนเก่งๆขอให้ได้เกรดดีๆนะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับ
มากค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์อาจารย์อ๊อดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับหนังสติ๊กด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้หนังสติ๊กก็มีการแข่งขันด้วยไม่ใช่แค่ยิงกันเล่นๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หนังสติ๊กนอกจากจะยิงเล่นแข่งขันได้อีกแล้ว ยังสามารถสะสมได้อีกนะครับ เพราะว่า
เป็นของสะสม
ใช่เพราะแต่ละแบบก็มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์จำเพาะของแต่ละแบบเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง การยิงหนังสติ๊กหรือว่าหนังสติ๊กเนี่ย เป็นภูมิปัญญาที่น่าสนใจมากๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งคู่ควรมากแก่การอนุรักษ์นะครับ
ค่ะและภูมิปัญญาของหนังสติ๊กนี้นะคะเป็นภูมิปัญญาประเภทผลงานชาวบ้านค่ะเพราะว่าเป็นสินค้า
ใช่
โอท็อป และมีการจัดจำหน่ายนะคะแล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีอีกด้วยค่ะและก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือเหมาะสมกับบุคคลทั่วไปทุกเพศทุกวัยเลยนะคะที่มีความสนใจด้านหนังสติ๊กค่ะ
ใช่ครับ ซึ่ง เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆ บุคคลท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถติดต่ออาจารย์อ๊อดได้ข้างล่างนี้เลยนะครับ